สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก วันนี้เราอยู่กันที่ร้านท่อไอเสียเจริญเฮดเดอร์ วันนี้เราก็อยู่กันที่ร้านท่อไอเสียเจริญเฮดเดอร์ท้ายซอยสุขุมวิท50 กับผมช่างทอมนะครับ วันนี้เรามีงานฟอกเกียร์ ฟลัชชิ่งเกียร์ เปลี่ยนน้ำมันเกียร์อัตโนมัติเต็มระบบ แล้วก็เปลี่ยนกรองเกียร์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูงานกันเลย ตอนนี้นะครับ อยู่ในขั้นตอนการฟอกเกียร์ ดูดจับสิ่งสกปรกชำระล้างสิ่งสกปรกออกจากเกียร์ทั้งหมดนะครับ สถานะการฟอก สีน้ำมันดำนะครับดำมากนะครับ แรงดันปั๊มเกียร์ 30 ปอนด์นะครับผม แรงดันก็ยังสูงอยู่เกียร์ปกติดีนะครับ กับรถ Nissan Amera นะครับ เลขไมล์ 126,000 กิโลเมตรนะครับ กับงานฟอกเกียร์ ฟลัชชิ่งเกียร์ เปลี่ยนน้ำมันเกียร์อัตโนมัติเต็มระบบนะครับ ตอนนี้เราฟอกกันอยู่ที่เกียร์ D นะครับผม ตอนนี้เราฟอกอยู่ที่เกียร์ D นะครับ เราจะฟอกไปเรื่อยๆนะครับ สับเปลี่ยนตำแหน่งเกียร์นะครับ ตามจังหวะนะครับ เกียร์ R เกียร์ N เกียร์ D เกียร์ L นะครับ สลับวนไปนะครับนะฮะเราจะฟอกไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อผ่านกระบวนการฟอกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะเข้าสู่กระบวนการที่ 2 คือกระบวนการถ่ายนะครับผม สนใจงานฟอกเกียร์ติดต่อผมนะครับ ช่างทอม 0816362300 0816362300 นะครับ งานฟอกเกียร์ ฟลัชชิ่งเกียร์ เปลี่ยนน้ำมันเกียร์อัตโนมัติเต็มระบบนะครับ ช่างทอมยินดีบริการครับผม